รวยฉันจะช่วยคน ถ้าฉันรวยฉันจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คน พอ คำว่าเหลือเฟือจริงๆมันไม่ได้เหลือเฟือต้องรอเรามีเงินก่อนเว้ยเราถึงจะให้ได้ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นเศรษฐีเราต้องสร้างความเหลือเฟือทางด้านอารมณ์ก่อนเว้ยเฮ้ยนี่มันตรงกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเลยและเราไปเห็นคนรวยหลายๆคนเขาทำแบบนั้นค่ะเราเริ่มเลยค่ะ ดิฉันไม่ได้เริ่มจากให้เงินคนอื่นค่ะเพราะดิฉันไม่คิดว่าจะให้ด้วยแต่ดิฉันให้อย่างหนึ่งค่ะคือสร้างความเหลือเฟือด้านการแบ่งปันเรื่องราวดีๆค่ะใครจะดูก็ดูไม่ดูก็เรื่องมึง เพราะมันไม่เกี่ยวกับยอดคนดูค่ะมันเกี่ยวกับยอดหัวใจของเราว่าเราให้ได้ใหญ่ขนาดไหนดิฉันตั้งใจให้ ให้ ประหนึ่งว่ากูได้รับเงินเดือนจากจักรวาลเดือนละร้อยล้าน ให้เบอร์นั้นแหละลูกคนอื่นจะคิดยังไงช่างเขาค่ะคนอื่นจะรู้สึกยังไงช่างเขาค่ะแต่กูจะให้ใครจะว่าบ้าว่าบออะไรเรื่องเขากูมาให้กูไม่ได้มาเอาใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่ดิฉันลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่ค่ะ